พ่อนี้ก่อนพ่อนี้ก่อน พ่อแชร์ มี TikTok ไหม TikTok ไหม TikTok ไม่มี TikTok นะ
มีแต่เฟซบุ๊ก อืมนึกว่าเป็นมุมแบบนี้อ่ะ
อืมลอง ชอบอย่างนั้นนะ
หรือว่าจะเป็นแบบนี้ เนี่ย
มันเปียกปวด อืม อืม
ขอลองด้วย
นะ เลยแล้วนะ อืม เดี๋ยวขยับมา นี่หน่อยตู้ตัง นี่หน่อยตู้ตังเยอะๆ
อืม
อ่าไปต่อพูด
พ่อพูดก่อนเลย
อ๋อตู้ตังพูดพูด
สวัสดีครับ ผม เตรียม
ทำไมทำไม
เตรียม
ตังอืม อืมขนม
ขนม สองอย่าง สาหร่าย แล้วก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แล้วก็ขนมปังขนมปังด้วย
ขนมปัง
ของ
อบเนย
อืม
แล้วก็ แค่นี้
ผม
แล้วก็
ผมจะมากินให้ดูใช่ไหม
จ้ะ
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า อืม
แต่ออกมาเหมือนสังกะสีเลย
อืม
โอ้ย
อืม อร่อย มันรสอะไรรส original หรือเปล่า
รสสาหร่าย
รสสลัดเฉยๆ อืม
ลองกินดู
อืมต่อไป
อันต่อไป
อืม ช็อกโกแลตมาแกะแกะดูแกะดูแกะดู
ช็อกโกแลต อืม อืม
ลายนะช็อกโกแลตนะ
ไม่
อืม อืม ไม่ปล่อยนะ อืม
อือหือ
หวานมากอ่ะ กรอบ
กรอบมาก
อืม
อันนี้ก็วางนะ
อืม กี่นาทีแล้วสามนาทีแล้ว อืม อืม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  อืม
อันต่อไป
อืม ขนมปัง ปังที่พ่อซื้อ อืม โอ้แกะได้แล้ว อืม อืม ดึงออกดึงออกดึงออกช่วยกัน
เออลืมดึงออก
ดึงออกช่วยกัน
กลิ่นหอมมาก
เออให้เขาดู อืมโอ้โห
กลิ่นหอมมากเลย
ได้เอาลองลองลอง
เออ
อืม
เอาออกไม่ได้
ลองได้นิ่มนิ่มนิ่มไม่นิ่มเหรอทุกทาง
ใช่มันนิ่มมาก
อืม
ก็เอาก่อนเลย
ชิม อืม
อร่อย
อร่อยมาก อืมเสียบเสียบ อืมอืมอืม อืมทุกทาง
รู้ได้จากเลเว่น
อืม
เลเว่น
อืม รสนมเนย อืม อืม อืม
แป๊บนึง
เป็นไง ทิชชู่ ลองไว้ อืม ไม่เอาน้ำมาจะลดเลย อืมอืม อืม
ก็
อืม
อยากพ่อกินเลย
โอเคครับ พอยัง
แล้ว